สวัสดีค่ะ หนูชื่อณัฐลินีจิรวัฒนานันท์ ชื่อเล่นชื่อชาชาค่ะ อยู่ป สี่ทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ชาชาจะพาเพื่อนๆมาทำไข่เจียวค่ะ วัตถุดิบก็คือไข่ไก่ สองฟองค่ะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำปลาค่ะ อุปกรณ์ก็มี ส้อม ถ้วย จาน ตะหลิว แล้วก็กระทะค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการทำไข่เจียวค่ะ หนึ่ง ตอกไข่ค่ะ สอง ปรุงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็มาตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันพร้อมได้ที่แล้วค่ะ พร้อมที่จะเอาไข่ลงไปแล้วค่ะ ไข่เจียวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คือขั้นตอนในการทำไข่เจียวเหมือนการทำอัลกอริทึมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย